เปลี่ยนบวก 14 ให้เป็นบวก 15 มาเลย
อืม
Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม RagnarokOrigin กันนะครับ หลังจากที่คลิปหลังๆแล้วครับ เราตีบวก RO เท่าไหร่ก็ไม่ติดนะฮะวันนี้เราจะกลับมาย้ำกันที่เนี่ยพวก Accessory กันก่อนนะครับ วันนี้เราก็เตรียมของกันมาพอสมควรเดี๋ยวเราลองชนตู้ให้ดูก่อนว่าจุดสตาร์ทวันนี้เรามีตรงนี้มานี่ครับ 80 เราตีตรงนี้ได้ 2 ทีเราจะลองงัดตรงนี้ดูนะ ถ้าติดเราจะได้มางัดหมวกแล้วก็งัดหลังก่อนถ้าขึ้น 10 นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะได้เป็นพวก P attack ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูตรงตัวป้องกัน ส่วนตกเหลือตกตกเรือขาดขาดยังไงเดี๋ยวเรามาซัดประดับให้มันลอง 15 ดูนะครับ วันนี้ว่าจะมาหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปมีเพื่อนๆให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี มา RO เรียกได้ว่าตีละลายน้ำกันมาตลอด วันนี้มันถึงวันที่น่าจะต้อง
อืม
ก้าวเดิน
นี่ขอแวะมาเกลือในเกม ROO หน่อย
ตีอะไรก่อนดี ระหว่างอันนี้ กับอันนี้ อันนี้โอกาสติด 10% ตีได้ 2 ครั้งกับตรงนี้ มีโอกาสอยู่ 20 แต่มีโอกาสลดแต่เรามีการลดนะ ยังตีได้อยู่เลือกได้อยู่
อืม
จริงๆคิดว่า
ตีหมวกกับไปคือ11ก่อนนะ
จาก10ขึ้น11เลยอะ
10 ขึ้น 11 โชว์บวก 11 ให้น้องๆดูกันเนี่ยไป
น้องๆดู
พร้อมแล้ว ไปครับ 20% น้องเด็กๆ เอ้ย ถึงกับแพ็กเด้ง
เฮ้ย
ถึงกับแพ็กเด้ง
อืม
เอ้ย เปิดสวย เปิดสวย เมื่อกี้ติดไปแล้วหนึ่ง โอ้โห ไง มีแอดมอสมา RO ถึงกับคลิกเดียวติด
แอมแอมแอม
เมื่อกี้แปงบอกให้ต่อที่ไปใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ติดที่หมวก ต่อที่ปากไปดิครับ ยัง
อืม
นิ่ง ยังนิ่ง ยังนิ่ง เอาไงดี เดี๋ยวเราจะย้ำไปดีแปงให้มัน 11 ก่อน หรือได้
สองชิ้นนั้นมันโอกาสเท่าไหร่ครับ
อันนี้มันเหลือ
เปอร์เซ็นต์อ่ะ
18 มันลด 2% แต่ 2 ชิ้นนี้โอกาสติด 10% เท่านั้นติดยาก
อืม
ขึ้นบวก 10 มันติดยากเกมนี้
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราซื้อไว้สักหน่อย
สลับสลับกันดีกว่า
เฮ้ย เพื่อนบอกสลับ เดี๋ยวซื้อนี้รอก่อน ร้อนจะได้หวดได้เลย
อืมเกมเขาเสิร์ฟอยู่แล้วไม่อยากให้ MellowMae เลิกเล่น
ไม่มีเลิกถ้าติดจะอยู่ยาวๆ เอางี้ เอาหลังหรือเสื้อให้แอดมอสเลือกนานๆมาที
อืม เอาชุดก่อนดีกว่า
จัดไป ขอชุด
เราต้องมีชุดไว้แอคก่อน
ขอชุดบวก 10
ไอ้
ยาก 10% แม่งติดยากจริง แม่งต้องตีแบบย้ำเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ย้ำไหมย้ำไหม
ได้กี่คลิกเนี่ย
2 คลิก ย้ำไป10มา
อืม ปิ้งน้อง
โอ้โหเหนียวจริง 10%ของแท้
เหนียวจริง ของแท้ 10% แม่งของแท้เรามาเล่นกันที่หยิบ 20% ดีกว่า 10% แม่งตึงเกิน มาดูว่า 20% นี้นะครับขอ 11 ตามหมวกไปสวยๆกึบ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 
ตามไปตามไป
ไป 11
เอื้อ
นิ่งจัด
โอ้โห
ตีล่อไงพี่เดี๋ยวไปติดประดับ15
เอ้ย ถือว่าพูดจาได้ดีเอามาอีกสัก12 เมตร ลองเซอร์อีกสักคลิกหนึ่งดีกว่าไอ้ป่ายสักคลิกหนึ่งลงก่อนลงก่อน เดินอ้อมๆเดินอ้อมๆเข้าข้างๆบ้าง นี่เปลี่ยนฉากเปลี่ยนเหมือนฉาก
นี่
สูตรเยอะพลิกเยอะ
เปลี่ยนฉากมาแล้ว
เปลี่ยนใจก็แล้ว มา ขอ 11 ในคลิกนี้ไปเลยละกันนะครับพร้อมแล้ว มาหน่อยกึกกึก
อืม อืม
อีกสักทีเดียวอีกสักที แม่งเหนียวว่ะหมุนดี
ฉากเปลี่ยนแต่คนตีไม่เปลี่ยน
หมันจัดหมันจัด โอ้โหแม่งไม่ติดได้ไงวะ
อืม
20% นะเนี่ยตีไปกี่รอบแล้ววะ4 ทีแล้ว 3-4 ทีแล้ว
อืม
ทีนี้ต้องติดละ11ต้องเข้า มา ขอหน่อยขอหน่อยขอ11 11ไปครับ กึกกึก
อืม อื้อหือ
ทำไมมันเหนียวจังวะ
เกมนี้ไม่มีสูตรตีบวกเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่มีสูตรตีบวกเหรอเกมนี้
เอาจริงเกมนี้รู้สึกว่าตีบวกไม่เก่งเท่า ROX เลย
คาฟรายินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่คือเมืองแห่งวีรบุรุษที่เจริญรุ่งเรือง
มาเราไปลองงัด 15กันดีกว่าแก้เซ็ง
และมีนักรบผู้กล้าหาญเดินกันขวักไขว่เชียวละ
อืม
15นี่ตึงๆต้องใช้นะบวก15เพราะว่าเดี๋ยวพอเปลี่ยนของ15แล้วมันได้ออฟด้วย
อุปกรณ์สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัดเกลา
ดอกนี้ติดเลย
นี่
มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน
นี่
อืม
เน้นๆเดี๋ยว คิดว่าคลิกแรกติดป่ะ
สองคลิกเหรอ
ถ้าไม่ติดจะได้เพิ่มอีกคลิกไว้ก่อน <laughs> รวมรอไว้เลยดีกว่าวะกูว่าไม่ติดชัวร์เลยทีแรก
ไม่อยากไม่อยากให้ ไม่อยากพูดให้เพื่อนเสียใจ
มาดูโอกาสติด 12% ใช้กันแตก15 อัน โอ้โห
อืม
ตีบวกคลิกนี้นี่เรียกได้ว่า
12%เนี่ย
จริงๆเนี่ยคลิกนี้แบบเอาเรื่องนะถ้ากันลดเนี่ยไอ้กันแตกเนี่ย
อื
90 15 อันนี่คือแบบ 1,350 ตีอีก 28 อัน โอ้โห เท่าไหร่
แล้วถ้าไม่ใช้กันแตกอะ
1,300เกือบ 3,000
ก็
เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มไหม
แมว ไม่แต่ว่าเวลาตีไม่ติดมันจะขึ้นได้อีกอะไรเงี้ย อันนี้คือคลิกเดียวเกือบ3,000 แมวนะ บอกเลยคลิกนี้ประมาณเกือบ2,000 ทีเดียวเนี่ย 2,000 กว่าบาท
อืม
มาดูว่าคลิกนี้เราจะทำได้ไหม 12% นี้ติดไม่ติดยาก แต่ไม่ใช่ว่าติดไม่ได้ นี่ยังไง
อืมถูก
คำพูดสำคัญกว่าการกระทำเสมอ
พูดอีกก็ถูกอีก
น่าจะติดแหละเราล่อมาเยอะแล้ว
ขอบวก15
อืม
5 5 5ฮึบฮึบฮึบไป กึกกึก
ซึ่ง
ไอ้เชี่ย
เออ
เดี๋ยวกูก็ไม่ใช้กันล่วงแม่งเลย
มีเปลี่ยนคนตีเหรอวะข้างฝีมือไม่ดีเลย
<laughs> ตกใจตอนแรกบอกเปลี่ยนคนตีนึกว่าให้เปลี่ยนกู ใจไม่ดีแล้วเนี่ยหนีมาตีบวก12แม่งแต่อย่างเราจะถอยได้ไงฮะ
ใช่เพราะว่าย้ำแล้วมันก็ต้องย้ำไปก่อน
ย้ำ15หน่อยนะ โอ้โห
โอ้
น่าจะได้อีกทีน่าจะได้อีกที โอ้โหมัน
เอาจริง เกมนี้มันตีว่ะ
อะไรนะ
มันเวลาดูการตีบวกมันดูทรมานยังไงไม่รู้ว่า
ใช่ปะแล้วเอฟเฟกต์มันแบบน้อยอะ
เออ เอฟเฟกต์มันง่อยมากเลย
แม่งเอ้ย แล้วเนี่ยคลิกสุดท้ายของวันนี้แล้ว โดนไป2-3ช็อตคลิกนี่ 6,000
เปลี่ยนแนวได้ไหมเนี่ย
เปลี่ยนแนวเหรอ เปลี่ยนแนวไม่ได้ว่ะคนเต็มคนน้อยเกมนี้มันจะเพิ่ม channel ก็ต่อเมื่อแบบคนเยอะ
อืม
มันจะเพิ่ม channel ให้
อ๋อโอเค
ลงจากไอ้หลามก่อน เฮ้ยวาคิเลียจะไม่ใช่เทพธิดาของเรานี่โซฮีอาจจะเป็นเทพธิดาของเราวันนี้
เออ
มา ขอบวก
ทุก
อุปกรณ์
15
การกระทำล้วนมีความหมาย
ที่ขาด
ใช่ ถ้าไม่กดเมื่อไหร่มันจะติด คลิกสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเปลี่ยนบวก14ให้เป็นบวก 15พร้อมแล้วกดเลยดีป่ะมอส
อืม
<laughs> เอาหน่อยเว้ย
เออ
ไป กูว่าพร้อมละ ขอบวก15
อืม
ฮึบ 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 ไปครับผม กึกกึก
ไอ้เหี้ย คือแบบ
เหนียวจัด
แววติดแม่งน้อยมากอะ
โอ้โหนี่คือแบบเปลืองของจัดอะ หมดที่ใช้ไปได้หมวกบวก11ขึ้นมาอันเดียว
อื้อฮือ
คือแบบเอาจริง
แต่ยังดีนะติดทั้งอันหนึ่งพี่
<laughs> แม่งติดเปิดจริง
โอ้ย
จริงๆตอนติดอะเราควรจะปิดคลิปแล้วไปตีวันหลังเลย
เราแบบค่อยๆไปนะ
เออ
นี่แม่งก็ค่อยเกินนี่ตีบวกมาเยอะมากไม่ขยับเลยไม่ได้อัดคลิป RO นานเพราะว่าก็ตีบวกเละเทะนะแม่งไม่ติดเลยว่ะเกมแม่งโคตรใจร้ายเลย
อืม
แต่ก็ยังไงก็ต้องกลับมาแก้นะครับในประดับต้องงับ15 16ไปกันต่อแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ถือเกลืออีกแล้วแต่ก็คงประมาณนี้แหละยังไงเดี๋ยวกลับมาแก้มือแน่นอนนะครับ
ครับบาย
ยังไงวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แอบกลับมาแถมท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆทุกคน ตีอาวุธไม่ติดลองตีชุดเกราะบวก12ดูเผื่อมาขำๆ 18% พร้อมแล้วไปครับ กึกกึก ยังไม่ติดเหมือนเดิมบ๊ายบาย เฮ้ยแต่เดี๋ยวน่าจะได้สักทีปะจังหวะร้อนๆแบบนี้ จังหวะร้อนๆแบบนี้
เฮ้ย
เงินมีไว้ทำไมเงินมีไว้ทำไม
ได้แถม
เฮ้ยโอ้โห
อะไรก็หยุดไม่อยู่
เดี๋ยว เส้นนี้หมดอีกอย่ามาหยุดตอนนี้อะไรก็หยุดกูไม่ได้อย่ามาหยุดกู ไป เข้ามากดแบบไม่ต้องรีล้อของแถมไม่ต้องพักไป โอ้เรียบร้อยบ๊ายบาย